Rapaura upara Prithvi Akasha.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีรับสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งวันนี้คือสกู๊ปโกจิระกับข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับหนัง Godzilla นะครับ ก็ก่อนจะพูดถึงข่าวสารเนี่ย ก็จะมาแจ้งไม่ถึงกับแจ้งเรียกว่ามีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือไหมโอ้โหดูขอทานมากแต่ก็คงจะประมาณแหละ แต่คนถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าช่วงนี้ยอดวิวผมมันก็ขาดหายเนาะผมก็มีปัญหาจากการเงินอยู่ประมาณนึงแหละ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่จำเป็นต้อง donate ก็ได้แต่อยากให้ท่านผู้ชมที่มาดูเนี่ยช่วยดูคลิปจนจบ แล้วก็อะไรอ่ะกดไลค์กด Subscribe ไม่สิกดไลค์แล้วคอมเมนต์กันได้แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับไลค์กันเยอะคอมเมนต์กันเยอะแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อคลิปนี้มีเหมือน feed ขึ้นไปหน้าแนะนำอะไรแบบนั้นนะครับ YouTube ช่วงนี้อัลกอริทึมเมื่อตั้งแต่2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ทำช่องผมนี่คือรายได้หดหายไปบานตะไทยนะครับนั้นก็ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องผมมาตลอดนะครับเข้าเรื่องกันเลย ข่าวสาร Godzilla ในที่สุดก็ดูเหมือนจะมีข่าวดีที่อาจจะบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหม่ของ Godzilla เมื่อในญี่ปุ่นเนี่ยมีข่าวประมาณว่าเขารับจ้าง extra นักแสดง extra มาประกอบหนังสัตว์ประหลาดเรื่องนึงของทางโตโฮ คราวนี้ก็คือเฮ้ยน่าสนใจทีว่ามันคือหนังเรื่องอะไรของโตโฮหนังสัตว์ประหลาดโตโฮ แน่นอนว่าเมื่อดูจากกระแสช่วงเนี่ย คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเต็งไปทางหนัง Godzilla ซะมากกว่านะครับ และที่น่าสนใจคือคนคุมโปรเจกต์นี้นะครับ คนที่คุมโปรเจกต์นี้คือคุณ ทากาชิยามาซากินะครับ คุณทากาชิยามาซากินี่ ก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่ห่างหายจากหนัง Godzilla หรือไม่ใช่คนที่ไม่เกี่ยวข้องเขาเคยมีส่วนร่วมโปรเจกต์หนัง Godzilla 2ครั้งด้วยกันส่วนผลงานอื่นนั้นก็ เป็นผลงานที่เกี่ยวข้องช่องผมเหมือนกันนะครับนั่นคือเขากำกับ Stand by Me Doraemon ทั้ง2ภาคนะครับ โอ้ก็ยังเกี่ยวกันได้นะ Godzilla กับโดราเอมอนนะครับผู้กำกับคนเดียวกัน โดยผลงานที่เกี่ยวข้อง Godzilla ของผู้กำกับคนนี้คือหนังเรื่อง Always นะครับซึ่ง Always เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ Godzilla หรอกแต่มันมีฉากที่ Godzilla CG โผล่ขึ้นครั้งแรกที่โตโฮคนทำนะครับ Godzilla CG ทั้งตัวถึงแม้จะเคยมีมาบ้างแหละใน Godzilla ยุคมิเลเนียมนะครับ อันนั้นคือโผล่มาแบบเป็น cameo ในหน่อยนึงแล้วก็ล่าสุด Godzilla The Ride นั่นคือ Godzilla สวนสนุกนั่นเองนะครับเนี่ยที่ทำให้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ย เอาคนที่ทำ story ให้ Godzilla สวนสนุกมาหรือว่าเขาจะเป็นคนคุมบังเหียน Godzilla เวอร์ชันสวนสนุกเขาจะดัดแปลงตัวสวนสนุกมาเป็นหนังหรือเปล่า กลายเป็นเอ้ยมันน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับและมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าโปรเจกต์หนังสัตว์ประหลาดที่ว่าเนี่ยไม่ได้เซตยุคปัจจุบันนะครับเหมือนจะย้อนยุคไปยังปี 45 ปี 47 เรียกว่า เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพิ่งจบไปนะครับก่อเหตุการณ์ก็อดซิลล่าภาคแรกด้วยซ้ำนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดสมมติมันเป็นหนังก็อดซิลล่าจริงนี่จะเป็นหนังก็อดซิลล่าที่เซตเริ่มต้นไทม์ไลน์เก่าแก่ที่สุดหมายถึงถ้าเกิดอยู่ในหนังจริงนะไม่นับว่าที่มาก็อดซิลล่าอยู่มากี่ร้อยล้านปีเหมือนกับของ MonsterVerse ก็ตามนะครับ แล้วเกิดของโตโฮเนาะนี่คือเซตเรื่องราวไปก่อนหน้านั้นอีกนะครับก็เลยทำให้แฟนเนี่ยเหมือนคิดวิเคราะห์ไปว่าหรือว่ามันจะเป็นการรีเมคของโกจิระตัวแรกซึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นไอเดียดีเปล่านะเพราะว่า ก็อดซิลล่าภาคแรกเนี่ยก็ถูก reboot ไม่ถึง reboot อะถูกนำไอเดียมาทำซ้ำ2รอบแล้วนะนั่นคือThe Return Godzilla แล้วก็ชินก็อดซิลล่านั่นเองนะครับ แล้วเกิด reboot จริงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ดีไซน์ของ The Rise หรือเปล่าแต่ Rise ก็มีความเป็น Godzilla คลาสสิกอยู่เนาะถ้าเกิดเขาจะเอาดีไซน์ตัวนี้มาใช้นะครับแต่ที่บอกไปว่านี่ยังเป็นแค่โปรเจกต์ลับเรียกว่าลับพอๆกับหนังมาเวลหนังคริสโตเฟอร์โนแลนเรารู้แค่ว่าเขาจะทำหนังสัตว์ประหลาดแน่นอนโตโฮเขามีสินทรัพย์หนังสัตว์ประหลาดมากมายเนาะเขาไม่อาจจะทำก็อดซิลล่าก็ได้ก็อาจจะทำสัตว์ประหลาดลายเซ็นเก่าๆก็ได้มอทราลาดอน หรือจังกิลัสก็ได้แอกิลัสหนังเดี่ยวนะครับไม่เคยมีมาก่อนนะครับ คืออาจทำสัตว์ประหลาดตุนก็ได้หรือว่า จะทำเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ไปเลยสัตว์ประหลาดแบบสายพันธุ์อื่นแบบเป็นลายเซ็นใหม่เลยก็ได้เพราะในยุคนี้เนี่ยอย่างโตโฮญี่ปุ่นเนี่ยล่าสุดที่ก็จะมีหนังมาไทยเนี่ยญี่ปุ่นฉายเรียงไม่รู้เหมือนกันนะไอสัตว์ประหลาดโฮปคุงอ่ะไอหนังที่เกี่ยวกับการเก็บกู้ซากสัตว์ประหลาดที่ใหญ่พอก็อดซิลล่าเอิร์ธนะครับเกือบก็อดซิลล่าเอิร์ธอะ ต้องเก็บกู้ซากก่อนที่มันจะระเบิดตู้มแล้วมันจะทำให้ญี่ปุ่นนะชิบหายนะครับก็ถือว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดอินดี้ที่น่าสนใจนะครับไม่แน่ว่าโตโฮเนี่ยอาจจะอยากทำสัตว์ประหลาดอินดี้ต่อไงลองทำสัตว์ประหลาดแปลกๆบ้างนะครับแบบที่มีเนื้อหาดู พิลึกพิลั่นก็ได้เป็นหนังเขาอีกแบบหนึ่งก็ได้หรือว่าจะเป็นหนังแบบจริงจังเหมือนกับThe Host ของบองจุนโฮอย่างนั้นนะครับ The Host บอกว่าน่าชื่อ The Host ของบองจุนโฮนะครับแต่นี้สมมติอันนี้มโนของผมละเป็นการมโนของผมว่าถ้าเขาเอา Godzilla The Rise มาจริงๆเนี่ยเอาไอ้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเกิด Godzilla The Rise มาก็นับว่ายุคเรวาเนี่ยเป็นยุคที่ Godzilla มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแล้วเรามาดูแต่ยุคดิเรามียุคโชวะอ่ะนี่คือยุคเริ่มต้นเรามี Godzilla ได้ที่จริงจังแล้วก็ค่อยๆ goofy แบบหน้าตาตลกๆไปเรื่อยดีไซน์มันก็มีการเปลี่ยนบ้างแต่มันจะ goofy เหมือนเดิมยุคเฮเซเนี่ยก็เหมือนกลับไปสู่ original แต่ up ให้มันดูดุดัน buff กล้ามขึ้นมากล้ามอกตัวใหญ่ขึ้นยุคมิเลเนียมเหมือนเอา2อย่างของ2ยุคมาผสมกันโดยมีมิเรโกจิอย่างที่มีความแตกต่างเนาะ แต่ว่าอย่างอะไรอะ พวก GMK คิรุซากะแล้วก็ฟันวอลเนี่ยเหมือนเป็นส่วนผสมของก็อดซิลล่าโชวะเฮเซรวมกัน ส่วนเรวะเนี่ยผมมานับของ MonsterVerse นะส่วนเรวะเนี่ยนี่คือแบบโอ้โหคือยุคที่ดีไซน์ก็อดซิลล่ามีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนสุดๆอะ ในแต่ละภาคนะครับทั้งชินก็อดซิลล่านะครับที่ผมชอบดีไซน์มาก Godzilla Earth เองเนี่ยตอนครั้งแรกที่ก่อนจะดูตัวอนิเมะเนี่ยหลายคนคิดว่าดีไซน์ทำไมมันคล้ายๆกับตัวก็อดหมีแต่พอมาดูจริงมันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ มันก็เป็นดีไซน์เฉพาะของมันเลยแต่ยิ่ง Godzilla Ultima เนี่ย ยิ่งไอตัวนี้ก็มี4ฟอร์มเนี่ยเหมือนกับตัวชินก็อตเนี่ย ร่างสูงสุดอย่างอัลติมามันก็มีความโดดเด่นของมันอะคือมันดู weird อะมันมีความแตกต่างชัดเจนมากแล้วเกิดสมมุติมีหนังก็อดซิลล่าเรื่องใหม่มาไม่รู้ว่าไอเนี่ยคือจักรวาลใหม่ World Godzilla ที่เขาจะทำหรือเปล่านะครับถ้าเขาเอา Godzilla The Rise มาเนี่ยมันก็จะกลายว่าตัวเนี้ยดู เหมือนกลับไปสู่ต้นฉบับอะไรแบบนั้นนะครับ หรือจริงถ้าเป็นไปได้ ก็น่าจะเขาลองดีไซน์ก็อดซิลล่าใหม่ให้ แบบแตกต่างเหมือนเดิมอะให้ยุคเรวะคือยุคที่ก็อดซิลล่ามีความแตกต่างกันแต่ละสไตล์มันเกิดมิเลเนียมไงเพราะมิเลเนียมมันก็เหมือนเรวะที่มันก็ reboot กันทุกครั้งอะ อะไรอะก็อดซิลล่า2000เมกะกิลัสดีไซน์เหมือนกันแต่ไม่เกี่ยวข้องกัน GMK ก็ส่วนของ GMK มีคิริวซาก้าที่มันมี2ภาคต่อเนื่องกันแล้วก็ Final War ที่ reboot มาโดดๆเลยนะครับไม่ได้ต่อจากเรื่องไหนทั้งนั้นนะครับเรียกว่ามันก็ใกล้เคียงกับมิเลเนียมแหละเพียงแต่ดีไซน์ของก็อดซิลล่าการตีความมันแตกต่างกันไปคนละโยชน์กันเลยนะครับ แล้วเกิดสมมติเขาได้ทำหนังก็อดซิลล่าขึ้นมาจริงเนี่ยผมขออย่างหนึ่งเถอะ เปลี่ยนเสียงคำรามสร้างเสียงคำรามใหม่ได้ไหม เพราะไอ้ก็อดซิลล่า3ตัวที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้เสียงคำรามซ้ำมีอัลติมาพยายามสร้างสรรค์คือเอาเสียงคำรามของก็อด ของยุคมิเลเนียมกับเฮเซเอามายำรวมกันประมาณว่าเปิดด้วยเสียงของมิเลเนียมแต่จบลงที่เสียงของเฮเซ คือ ก็อดซิลล่า3ยุคมันก็มีเสียงคำรามตั้งแต่ยุคไง แต่มียุคเรวะเนี่ยที่ยังคงใช้เสียงคำรามคลาสสิกนะครับเข้าใจแหละว่าเขาจะเคารพต้นฉบับแต่มันเคารพมา3ภาคแล้วนะ <laughs> ช่วยทำเสียงคำรามใหม่แบบที่ฮอลลีวูดทำได้ไหม MonsterVerse หลายคนก็ชอบเนาะมันเป็นเสียงคำรามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ช่วยเปลี่ยนเสียงคำรามทีเดียว <laughs> ก็ทำแบบเดิมมา3ภาคกันนะ ภาคอะไรชินก็อตอ่ะเอาเสียงคำรามแบบอะไรร่าง3ของก็อตตัวแรกร่าง4ของโชวะก่อนถูกแช่แข็งเป็นเสียงของก็อต84เงี้ย อะไรก็อดซิลล่าเอิร์ธเองเสียงคำราม main หลักของมิเลเนียมแต่มี sound ใหม่ด้วยพวกเสียงแบบอะไรคลางๆในคอแบบ เหมือนเสียงสัตว์ประหลาดที่เหมือนปล่อยเสียงในลำคอนี่คือเสียงใหม่นะครับ แต่เสียงคำราม signature มันเป็นเสียงคำรามของมิเลเนียม ส่วนก็อดซิลล่าอัลติมาก็อย่างที่เราไปเมื่อกี้นะครับเอาเสียงคำรามมาควบรวมกัน อย่าเปลี่ยนเสียงคำรามมากเลยนะครับ <laughs> โดยในข้อมูลอย่างของแฟนเพจ G Trinity เนี่ยเขาบอกไว้ว่า นักแสดง extra เนี่ยต้องมารับบทชาวบ้านก็นั่นแหละชาวบ้านที่ต้องเจอสัตว์ประหลาดไงมาช้อปปิ้งในตลาดผู้คนหลบหนี ตำรวจประชาชนอะไรแบบนั้นมีเจ้าหน้าที่สืบสวนนะครับมีทหารหลายนายด้วย ดูเหมือนมี plan จะถ่ายทำเริ่มช่วงกลางเดือนมีนาถึงมิถุนายนปีนี้ สถานที่จะทำจะอยู่ในเขตพื้นที่คันโตนะครับแต่ แต่ดูเหมือนว่า Godzilla The Rise มันจะยากอยู่นะ เพราะตามข้อมูลมาเรื่องราว Godzilla The Rise เนี่ยมันอยู่ในยุค 60 ไอหนังโตโฮที่จะทำเนี่ยมันเก่ากว่านั้นนะครับ หรือว่าเขาจะเปลี่ยนในเรื่องใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคอหนังสัตว์ประหลาดมันจะเป็นหนัง Godzilla เพราะถ้าเกิดไม่ใช่ Godzilla ขึ้นมาเนาะ ก็ ทำตามคำคมของ MJ ใน No Way Home นะครับว่าอะไรนะ เตรียมรับความผิดหวังอะไรนะถ้าคิดว่าผิดหวังมันก็จะไม่ผิดหวังนะครับ <laughs> คืออย่ามาตั้งความหวังกับมันเยอะว่ามันจะเป็นหนัง Godzilla แน่ๆนะครับ และดูจากการถ่ายทำเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าถ่ายทำได้เร็วแหละเพราะดูอย่างชิน Godzilla ดิ ผมจะไม่ได้เขาเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่แต่เท่าที่จำได้คือพอประกาศข่าวว่าฮิเดกิ อันโนะจะมาทำเนี่ย แป๊บเดียวเขาก็ถ่ายเสร็จแล้วเนาะไม่นานไม่กี่เดือนแล้วก็มีตัวอย่างมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าหนัง Godzilla ของญี่ปุ่นค่อนข้างทำเร็วอยู่แล้วดูจากหนัง Godzilla ที่ผ่านมานะครับคือปีต่อปีอ่ะ ถึงแม้บางเรื่องมันจะทำแบบเอาของกินก็ตามนะครับ และนี่คือข่าวคร่าวๆเกี่ยวกับ โปรเจกต์หนังลับของโตโฮ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมาคอมเมนต์กันว่าเอ้ยมันจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวไหนเป็น Godzilla หรือเปล่าเป็นลายเซ็นสัตว์ประหลาดตูดหรือเปล่าหรือว่าจะเอาแบบตัวใหม่ไปเลยนะครับ แล้วลองมโนกันเล่นว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสัตว์ประหลาดในยุคสงครามโลกนะครับคิดว่าเขาคงไม่เอาสัตว์ประหลาดไซส์ยักษ์100 เมตรมาแล้วแหละ เพราะแบบตึกร้างบ้านช่องญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกอ่ะมันจะเอา ใหญ่แค่ไหนเชียวนะครับ คิดว่าไซส์ก็ได้กลับมาหดลงอ่ะก็เหลือประมาณ50 เมตร60 เมตรเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันได้อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ